การละลายของรากฟันสามารถเกิดขึ้นได้โดยปกติ ซึ่งคนไข้ไม่ต้องเป็นกังวล สำหรับการจัดฟันนะคะ การเกิดการละลายของรากฟันภายหลังการจัดฟันสามารถเกิดขึ้นได้ตามปกติเลยค่ะ ซึ่งการละลายของรากฟันจะเกิดที่บริเวณปลายฟันโดยปกติแล้วจะพบได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรนะคะ การละลายของรากฟันเราสามารถพบได้จากฟิล์มเอ็กซเรย์ค่ะ เพราะฉะนั้นในการจัดฟันนะคะ เราจึงต้องทำการตรวจซักประวัติทางคลินิก และมีการเอ็กซเรย์ก่อนการรักษา เพื่อภายหลังการรักษาค่ะ เรามาดูฟิล์มเอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่ง เราจะได้พบว่ามีการละลายของรากฟันมากน้อยเพียงใดนะคะ ในเคสทั่วไปหากมีการละลายของรากฟันเพียง หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรอะค่ะ คนไข้ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ ไม่ได้มีฟันโยกหรือฟันจะหลุดออกจากเบ้าฟันแน่นอนค่ะ แต่ในเคสบางเคสนะคะ ที่มีการละลายของรากฟันมากกว่า สอง มิลลิเมตรนี้ เราก็จะมีการตรวจทุกๆ สามถึงหก เดือน โดยการเอ็กซเรย์เช็คค่ะ ซึ่งในเคสเหล่านี้ค่ะ เราก็จะเป็นกังวลเรื่องการที่มีการละลายของรากฟันมากขึ้น เพราะแรงจัดฟันก็มีส่วนทำให้เกิดการละลายของรากฟันมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะ การละลายของรากฟันสามารถเกิดขึ้นได้โดยปกติ ซึ่งคนไข้ไม่ต้องเป็นกังวล กล่าวโดยสรุปนะคะ การจัดฟันมีผลต่อเหงือกและฟันในระยะยาวหรือไม่ หมอขอตอบเลยว่าไม่ค่ะ หากคนไข้จัดฟันเสร็จแล้ว และมีการดูแลช่องปากอย่างสม่ำเสมอ มีการใส่รีเทนเนอร์ และมีการมาพบทันตแพทย์ทุกๆหกเดือน โดยให้ทันตแพทย์นั้นตรวจช่องปากเป็นประจำ ก็จะสามารถทำให้ฟันของเราอยู่กับเราได้นานตลอดไปค่ะ